ในวิดีโอนี้นะครับก็มาดูข้อที่ 80 กำหนดวัสดุดังรูปนะครับ ภาพฉายรูปใดเขียนได้ถูกต้องนะครับ จากรูปนะครับก็ พิจารณาคร่าวๆนะครับ ว่าจะเป็นมุมมองที่ 1 นะครับ ก็ดู จาก ตรงนี้นะครับ มุมมองที่ 1 ก็จะ ดูจากทางด้านขวามือเข้าไปนะครับ มุมมองที่ 1 ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านท็อปนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จากนั้นก็มาดูโมเดล3มิตินะครับ ก็ดูจาก ด้าน front นะครับ ด้านหน้าคือมองทางขวามือเข้าไปนะครับ นี่คือด้านขวา ด้าน front นะครับ นี่คือด้าน top และนี่คือ ด้านข้างนะครับ มาดูใน Drawing กันนะครับ ด้านนี้คือด้าน front นะครับผมเลือก ด้าน top แล้วตรงนี้ก็ด้านข้างนะครับด้านซ้าย เราเปรียบเทียบกับคำตอบนะครับ คำตอบที่ถูกต้องนี่เป็นข้อ 1 นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า ข้อ 1 นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านฟอนต์โอเคครับข้อ 1 ส่วนข้อ 2 นะครับ ก็จะผิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลงด้านฟอนต์กับท็อปผิดนะครับ ส่วนข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 ก็จะผิดรูปนี้นะครับ ตรงนี้ รูปด้านฟอนต์นะครับ ส่วนข้อ 4 ก็จะผิดรูป ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ในหลักการทำก็ เหมือนเดิมนะครับ จำ มุมมองการฉายภาพให้ได้นะครับ ว่ามองปุ๊บว่ามันเป็น มุมมองอะไรนะครับ สรุปข้อ 80 นะครับคำตอบก็คือ ข้อที่ 1 นะครับ สำหรับข้อต่อไปก็ รับชมในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ